ท่านผู้ชมคะคุณรังสิมันต์โรมค่ะลงพื้นที่ติดตามปัญหาบริษัทซินเคอร์หยวนจำกัดหลังจากที่มีส่วนเกี่ยวข้องคดีตึกสตง.ถล่มค่ะ นายรังสิมันต์โรมประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรพร้อมด้วยนายกรรชัยเทพวรชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองและนางสาวธิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์หัวหน้าคณะทำงานชุดสุดซอยของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมติดตามปัญหาโดยมีผู้บริหารพนักงานบริษัทซินเคอร์หยวนจำกัดมอบดอกไม้ต้อนรับค่ะ โดยนายรังสิมันต์เปิดเผยว่าวันนี้มาติดตามปัญหาของบริษัทซินเคอร์หยวนซึ่งก่อนหน้าพบปัญหาหลายเรื่องเบื้องต้นพบส่งผลกระทบ กับความมั่นคงและสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากซึ่งจะได้มีการพูดคุยและซักถามเรื่องนี้กันอย่างจริงจังเพื่อที่จะหาทางออกโดยยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย
เบื้องต้นก็ทราบดีนะครับว่ามันมีเหตุหลายอย่างเกิดขึ้น แล้วก็มันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมาก ผมว่าก็คงเป็นเหตุที่มันเคยเกิดขึ้นนั่นแหละ แล้วก็อาจจะรวมไปถึง ผมว่าหลาย ๆ เรื่องเรารู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่ามันเป็นประมาณไหนยังไงบ้าง เบื้องต้นเองเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นสสชุติพงษ์เนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ แล้วก็เป็นเรื่องที่มันส่งผลกระทบต่อความมั่นคงหลาย ๆ อย่าง ผมว่าเราก็คงจะได้มีการซักถามกันอย่างจริงจังนะครับ แต่ว่าแน่นอนยืนยันว่าเรากรรมาธิการความมั่นคงพร้อมให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
ส่วนทางด้านนางสาวธิติพัฒน์ค่ะได้เปิดเผยนะคะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้มอบหมายให้ตนและทีมงานมาร่วมกับคณะกรรมาธิการเพื่อร่วมรับฟังและสอบถามในประเด็นข้อห่วงกังวลจากทางกรรมาธิการในฐานะที่เป็นตัวแทนของประชาชนซึ่งมีข้อแนะนำที่ทางกรรมาธิการสงสัยโดยทางทีมงานพร้อมจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ค่ะ
วันนี้ท่านรัฐมนตรีเอกนัฏพร้อมพันธ์มอบให้มาร่วมกับคณะกรรมาธิการ ด้านความมั่นคงนะคะ เพื่อที่จะมาสอบถามประเด็นเกี่ยวกับเรื่องความห่วงกังวลจากทางคณะกรรมาธิการในฐานะที่เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชน วันนี้ก็เราก็มาที่ซินเขยหยวนสาขาปลวกแดงนะคะ วันนี้ก็จะมาร่วมรับฟัง กับทางท่านกรรมาธิการหากมีข้อแนะนำหรือมีข้อกังวลอันใดก็แล้วแต่ที่ทางกรรมาธิการเนี่ยให้ความสนใจทางกระทรวงอุตสาหกรรมยินดีให้ความร่วมมือค่ะ
ทางด้านนางสาวณัฐภัสสรบัวรุ่งโรจน์ผู้จัดการฝ่ายธุรการบริษัทซินเคอร์หยวนจำกัดก็เปิดเผยนะคะว่าในนามของบริษัทรู้สึกมีความยินดีที่ทางกรรมาธิการลงพื้นที่มาตรวจสอบปัญหาของบริษัทซึ่งทางบริษัทพร้อมน้อมรับฟังคำติชมและพร้อมนำไปปรับปรุงแก้ไขพัฒนาบริษัทให้ดีขึ้น ในส่วนของข้อกังวลของพนักงานก็ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะในเรื่องของมาตรฐานเหล็กที่มีการตรวจสอบซึ่งยังไม่มีข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนซึ่งทางพนักงานเองก็กังวลและหวั่นใจว่าจะไม่มีงานในอนาคตหากบริษัทต้องปิดตัวลง
ทางเรารู้สึกยินดีแล้วก็ ดีใจเป็นอย่างมากที่ทางคณะกรรมการธิการนะคะแล้วก็ทางหน่วยงานของรัฐได้ลงมาพื้นที่ตรงนี้แล้วก็เข้ามาตรวจสอบแล้วก็มาให้คำแนะนำกับทางบริษัทของเรา พวกเรานะคะก็ตั้งใจที่จะน้อมรับคำแนะนำคำติชมอะไรต่างๆเพื่อที่จะนำไปพัฒนาบริษัทของเราให้ดีขึ้นนะคะในส่วนของข้อกังวลนั้นก็เป็นอันที่แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าในเรื่องของเหล็กที่ได้ไม่ได้มาตรฐานอะไรเงี้ยซึ่งผลพิสูจน์มันก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะใช่ไหมคะก็กังวลว่าอาจจะเป็นทางเราอาจจะแบบว่า อาจจะมีงานทำไหมในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ทางหน่วยงานของรัฐจะพิจารณายังไงเราก็กังวลใจว่า กลัวจะเป็น ไปในทางที่ไม่ค่อยจะดีค่ะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นนะคะถ้าเกิดว่าในวันนี้ถ้าทางหน่วยงานของรัฐแล้วก็คณะกรรมาธิการเนี่ยได้เข้ามาตรวจสอบอะไรพวกเราก็พร้อมที่จะปรับปรุงแล้วก็รับคำแนะนำนั้นนะไปพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะ